โอเคนะครับ อยู่กับ K1Dev นะครับ ก็ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ก็อยู่ในส่วนของ การพัฒนาเซิร์ฟเวอร์ RedM เหมือนเดิมนะครับ ก็ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การพัฒนาสคริปต์ในการขายของอะไรพวกนี้นะครับเนาะก็สำหรับสคริปต์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสคริปต์ในการขายของให้ NPC อะไรแบบนี้นะครับเนาะไม่ใช่แบบไปขายตามจุดนะก็คือเดินขายกับ NPC ได้เลยนะครับ ไปขายพวกงานดำก็ได้ หรือจะไปขายพวกงานขาวก็ได้นะ สามารถ ทำได้ไม่จำกัดเลยนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็ ทำเป็นกระสุนนะครับ ตอนนี้ก็คือขายกล่องกระสุนนะครับเนาะก็คือสามารถเดินไปแล้วก็ไปขายกับ NPC ได้เลยนะสำหรับผมจะขายกับ NPC ตัวนี้นะเดินไปใกล้แล้วก็ทำการกดคลิก ขวาค้างนะครับ แล้วก็จะมีกด X ให้ขึ้นมานะครับคลิก ขวาค้างเพื่อเลือก
It's a bit hot to share the air like this, don't you think?
NPC ที่เราจะขายนะ แล้วเราก็กด X ได้เลยครับปึ๊บเนี่ย NPC ก็จะลุกขึ้นมานะครับหรือ NPC ทำอะไรอยู่มันก็จะมาสนใจเราแล้วก็ คุยกันนะครับ แล้วก็จะขายของนะ แล้วก็จะมีโอกาสสุ่มได้นะครับ สุ่มมีโอกาสขายได้หรือโอกาสขายไม่ได้นะอ่ะรอบนี้ผมขายได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ ผมลองขายให้คนนี้นะครับ ปึ๊บกดเลือก NPC คนนี้โดยการกดที่ขวาค้าง นะครับ
Morning to you.
แล้วก็กด X ได้เลยครับ มันก็จะมีโอกาสสุ่มได้แล้วก็สุ่มไม่ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะอยู่ในส่วนของการปรับ rate นะครับเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับทรัพยากรตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งทุก framework เอาง่ายๆเลยนะครับ สามารถรองรับทุก framework นะครับ ผมเขียนให้รองรับทุก framework ที่ ฮิตๆกันในตอนนี้นะครับ ที่ใช้พัฒนาเซิร์ฟเวอร์ RedM ในตอนนี้นะ
Morning, miss.
โอเคเราไปดูอีกรอบครับ ดูว่ารอบนี้ผมจะ สุ่ม rate ให้ขายได้หรือไม่ได้นะขายออกหรือไม่ออกนะ ก็สามารถปรับแจ้งตำรวจได้นะครับโอเครอบนี้ผมขายได้นะ เดี๋ยวมาดูกับลุงคนนี้ด้วยครับว่าผมจะขายได้ไหมคือถ้าเกิด
To do for a bad year.
เรากด X ไปแล้วเราวิ่งออกไปไกลเนี่ยมันก็จะขายไม่ได้นะครับ มันก็จะบอกว่าคุณอยู่ไกลเกินไปอะไรอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ รอบนี้รอดูว่าจะได้หรือเปล่าครับปึ๊บอ่ะเห็นไหมถ้าเกิดเราไม่ได้ของเราก็จะไม่ถูกหักก็เหลือมันจะเหลือเหมือนเดิมนะ อ่ะดูเหมือนของผมจะหมดแฮะ เมื่อกี้ของผมน่าจะหมดนะครับ
Sure.
ไปดูครับ
Heard that.
อันนี้คือของผมมันไม่มีนะเมื่อกี้ขายกระสุนแล้วตอนนี้คือมันไม่มีกระสุนนะครับ เราดูว่ามันจะขึ้นยังไงนะ บางตัวก็จะขึ้นบางตัวก็จะไม่ขึ้นครับนี่เห็นไหม จะบอกว่าของในกระเป๋าคุณไม่มีนะครับ อะไรประมาณนี้นะโอเค แต่ถ้าเกิดมันมีล่ะมันมีแต่ว่า ยังไงอ่ะมันมีแต่ว่า ตัว NPC เขาไม่ได้ซื้อกับเรานะคือเขาปฏิเสธนะเขาไม่สนใจมันก็จะไม่ขึ้นอะไรนะครับ NPC ก็จะเดินหนีไปเลยนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะตามตื้อขาย NPC ตัวเดิมได้นะครับ นอกจากจะหมดเวลา cooldown เนาะอ่ะสมมติผมจะลองขายคนนี้นะ จะขายออกหรือไม่ออกก็จะติด cooldown อยู่ดีนะครับ NPC ก็จะเดินหนีแล้วนะ แต่ผมจะเล็งแค่ NPC ตัวนี้นะ เนี่ยคือผมกด X เลยนะครับ ตอนนี้ มันก็จะไม่มีได้เลยนะครับ ก็คือจะไม่สามารถขายตัวเดิมได้นะครับ นอกจากจะรอ cooldown หรือรอ NPC มัน reset ใหม่หรือ re เซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับทรัพยากรตัวนี้เนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เอ้ยลืมบอกเลยนะครับ สามารถปรับ item ได้นะครับ ปรับปุ่มในการกดขายได้ แล้วก็ปรับ NPC ได้นะครับ ว่าให้ NPC โมเดลตัวนี้เนี่ยขายได้ไหมหรือขายได้เฉพาะ NPC โมเดลตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค แล้วก็ปรับ rate การขายได้นะครับ ว่าขายหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะขายไปกี่ชิ้น แล้วก็ขายได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะ ก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการพัฒนาเซิร์ฟเวอร์ RedM อันนี้น่าจะเป็น episode ที่ 4 นะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนาะโอเค ก็สำหรับใครที่สนใจนะ นายทุนคนไหนที่อยากทำเซิร์ฟเวอร์ RedM หรือ ใครที่อยากทำเซิร์ฟเวอร์ RedM ครับที่มีทุนก็ติดต่อผมมาได้เลยนะ ตอนนี้คิวว่างนะครับ ก็ support อยู่ด้วยยาวๆนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมจุ๊บ
Comunque.